ສຸດຍອດບັນยากาศบึงธาตุหลวงในยามแลง ແລະຕອນນີ້ເພິ່ນໄດ້ມີການກໍ່ສ້າງตลาดริมน้ำ ตลาดกลางคืนบึงธาตุหลวง. ຊ່ວງນີ້ເພິ່ນກຳລັງຢູ່ໃນຊ່ວງການກໍ່ສ້າງ ຖືວ່າโครงการເຂົາເຈົ້າມີຄວາມຄືບໜ້າຫຼາຍໄປແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊ່ວງນີ້ເປັນຊ່ວງที่ว่าจับจองพื้นที่ขายเครื่องสำหรับตลาดริมน้ำ ตลาดกลางคืน. ທັກทายสบายดี FC BaoM.U-Na ມື້ນີ້ຈະໄປอัปเดตโครงการตลาดริมน้ำ ตลาดกลางคืนบึงธาตุหลวง อยู่ในช่วงการก่อสร้างเนาะ ວ່າເພິ່ນເຮັດโครงการนี้ໄປຮอดໃສແລ້ວເນາະ. บรรยากาศในยามแลงอยู่ที่บึงธาตุหลวง ເຂດນີ້ບ້ານໂພນທັນ ລົງໄປປະຕູໃຫຍ່ບຶງທາດຫຼວງພີ່ນ້ອງ. ພາເລາະເບິ່งบรรยากาศในยามแลงไปพร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อัปเดตตลาดริมน้ำ ตลาดกลางคืน ที่ว่าเพิ่นกำลังสร้าง ວ່າໄປຮอดໃສແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປະຕູທາງເຂົ້າ ປະຕູໃຫຍ່ນີ້ ບຶງທາດຫຼວງ. ຖະໜົນມາແຕ່ຖະໜົນທ່າເດື່ອນະພີ່ນ້ອງ. ถนนเส้นนี้เอิ้นว่าถนนกำแพงเมืองเนาะพี่น้องเนาะ. ໄປສີ່แยกธาตุหลวง ໄປຊື່ກະເຂົ້າໄປเขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงเด้. เดินทางเข้าสู่เขตเศรษฐกิจพิเศษบึงธาตุหลวงพี่น้อง ประตูใหญ่ ເລາະເບິ່งบรรยากาศในยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ. ບຶງທາດຫຼວງ ຕົວເມືອງໃຫຍ່ໃນอนาคต ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ ศูนย์รวมสินค้าครบวงจร จะเป็นการท่องเที่ยวใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ในอนาคตเนาะพี่น้องเนาะ. ເປັນโครงการระยะยาวว่าซั่นซะ. ຕອນນີ້ກະໄດ້ມີตลาดกลางคืนเพิ่มขึ้นเนาะ แคมບໍລິເວນໜອງນ້ຳ. ໄປ ພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງ. ຈຸດນີ້ກໍຄືຕຶກອาคารที่เพิ่นสร้างสำเร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทั้งสองเบื้องเลย ຕົວເມືອງໃຫຍ່ ເປັນອີກເມືອງໜຶ່ງໃຈกลางนครหลวงเวียงจันทน์ ສ້າງໃຫ້ເປັນຕົວເມືອงที่น่าท่องเที่ยวที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ. ບ່າວເອັມມາอัปเดตชุดก่อน ถนนเส้นกลางนี่เพิ่นกำลังเฮ็ดทางหน้าเนาะพี่น้องเนาะ กำลังเอาดินเข้ามา. ມື້ນີ້ຊິອອກມາທາງນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊິพาไปเบิ่งบรรยากาศอยู่บริเวณริมน้ำนะ.
ຢູ່ນີ້ມີຄະນະກຳມະການສົ່ງເສີມໃນການລົງທຶນເນາະ ຕຶກອາຄານຢູ່ນີ້. ບຶງທາດຫຼວງມີເສັ້ນທາງເຂົ້າອອກທີ່ຫຼາກຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍຈຸດຫຼາຍບ່ອນ ຕາມການອອກແບບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ເຮົາບໍ່ມີມຸມສູງໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງ. ຊ່ວງນີ້ກຳລັງຢູ່ໃນຊ່ວງການກໍ່ສ້າງ. ໃນຍາມແລງຢູ່ເຂດບໍລິເວນອ້ອມຮອບບຶງທາດຫຼວງ ມີຈຸດປະດັບໄຟຕາມເສັ້ນທາງນີ້ຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ແຈ້ງເລີຍແຫຼະແຖວນີ້ ເປັນຈຸດທີ່ວ່າອອກກຳລັງກາຍໃນຍາມແລງພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະມານັ່ງພັກຜ່ອນ. ມີບັນດາຮ້ານອາຫານ ແຖວນີ້ຢູ່ດ້ານໃນເນາະ ໃນຊ່ວງກາງຄືນ ແລ້ວກະນັ່ງກິນອາຫານຊົມວິວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບບຶງທາດຫຼວງ ດຽວມາທາງນີ້ ຖະໜົນເຂົ້າອອກຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ໄປພຸ້ນແດ່. ດຽວມາທາງນີ້ ເຂົ້າໄປບໍລິເວນໜອງນ້ຳ ຫຼືວ່າຂີ່ລົດຜ່ານໄປພຸ້ນເລີຍກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ບາງຄົນທ່ຽວວຽກກໍໄປທາງນີ້ເນາະ ໃຊ້ຖະໜົນເສັ້ນນີ້ໃນການທ່ຽວວຽກ. ຖະໜົນກວ້າງ. ບັນດາລົດນັກທ່ອງທ່ຽວເລີ່ມເຂົ້າມາແລ້ວ. ຕອນນີ້ບັນຍາກາດຢູ່ໃນຊ່ວງແລງພີ່ນ້ອງ ເວລາປະມານ 3 ໂມງປາຍ 4 ໂມງຍັງພີ່ນ້ອງ. ຈຸດນີ້ຈຸດຝາກລົດຈັກໃນຍາມແລງ. ຈຸດນີ້ຈະເຕັມເລີຍໃນຍາມແລງ. ຈຸດນີ້ເປັນຈຸດຂາຍອາຫານ ກຳລັງມາເດ້ ກຳລັງມາຕິດຕັ້ງຮ້ານອາຫານນີ້. ຕະຫຼາດລິມນ້ຳດ້ານໜ້າເດ້ພີ່ນ້ອງເດ້ ມີເຕັນກຳລັງຢູ່ໃນຊ່ວງການຕິດຕັ້ງເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຈຸດຂາຍອາຫານ ແລະ ນັ່ງກິນລິມນ້ຳ. ດ້ານໜ້ານັ້ນກໍຄືຈຸດທີ່ວ່າເພິ່ນໄດ້ເຮັດເປັນຕະຫຼາດກາງຄືນພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ມີບ່ອນຂຶ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສວຍເນາະ ນີ້ເດ້.
บ่มีทางขึ้น นี่เด้ เพิ่นกำลังเฮ็ดเด้พี่น้องเอ้ย ยาวไปพุ้นเลย ไปเข้าด้านหลังแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เอิ้นว่าตลาดริมน้ำ ตลาดกลางคืน โอ้ อยู่ในช่วงก่อสร้าง นี่เด้พี่น้อง เอาเราเบิ่งเนาะ แล้วก็เข้าไปเบิ่งด้านใน นี่ ถนนทางเข้าออกกว้างขวาง มีพื้นที่เปล่าว่างหลาย เพิ่นเขียนฝาดำไว้เนาะ นี่ ทางเส้นนี้ก็สิไปฮอดสวนสนุก จุดเล่นของผู้ใหญ่และเด็กน้อยพี่น้อง พู้นแหละ BaoM ไปอัปเดตเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไป ขี่ขึ้นมานี่ ปึ๊บ นี่เด้พี่น้อง เห็นบ่ หมดรถไปนะ จุดที่ว่ากำลังสร้างเลยพี่น้อง ตลาดริมน้ำกลางคืน กำลังเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ บางจุดก็ตัดหลังคาแล้วเด้พี่น้องเอ้ย นั่นก็คือตึกตรงกันข้ามกับศูนย์การค้าลาวไอเทคพี่น้อง บรรยากาศบึงธาตุหลวงในยามแลงพี่น้อง นี่แหละลักษณะของบึงเนาะพี่น้องเนาะ กว้างเด้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ มาฮอดนี้ที่ว่าเพิ่นจะเฮ็ดเป็นตลาดกลางคืน ตลาดริมน้ำเนาะพี่น้องเนาะ จุดนั้นก็คือจุดสวนสนุกเด้พี่น้อง จุดนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คนมาเที่ยวหลายในยามแลง เสาร์อาทิตย์แบบนี้นี่เต็มเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เวลา 3 โมงปลาย ถือว่าคนกำลังเดินทางมาเที่ยวบึงธาตุหลวงในยามแลงพี่น้องเอ้ย โครงการตลาดริมน้ำในช่วงกลางคืนพี่น้อง อยู่ในช่วงกำลังก่อสร้าง โอ้ เหลื่อมตาเด้พี่น้องเอ้ย นี่ ยาวไปพุ้นเลยพี่น้องเอ้ย จุดนั้นกำลังตัดหลังคาเนาะพี่น้องเนาะ ไป พามาเบิ่งแคมน้ำพี่น้องบัดนี้ นี่เด้พี่น้องเอ้ย มีถนนอ้อมฮอบบริเวณริมน้ำพี่น้อง สุดไปพุ้นเลย วางอันนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ เอาดีๆ พี่น้องเอ้ย นี่เด้ นี่ โค้งอ้อมบริเวณอ้อมฮอบพี่น้อง มีถนนอ้อมฮอบ ย่างเล่นในยามแลงพี่น้อง นี่ กว้างเด้ บึงธาตุหลวง มีถนนเด้ <coughs> เพิ่นจะสร้างเบื้องนี้เนาะ นี่ สร้างเบื้องนี้ จะให้คนย่างอยู่นี่ในช่วงกลางคืนเนาะ แล้วก็ชมตลาดด้านหลังนี่ โอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย ถ้าสำเร็จแล้วเนาะ จะเป็นจั่งใดเนาะ ป๊าดโท้ คือจะสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดโท้ หนองน้ำขนาดใหญ่ จุดนี้ที่ว่าเพิ่นมาแข่งกีฬาช่วงเฮือเวียงจันทน์ซีเกมส์เนาะพี่น้องเนาะ กว้างขนาดพี่น้องเอ้ย กว้างที่สุดเลย จุดนั้นก็คือจุดสวนสนุกเด้พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้คนมาเที่ยวหลายขนาด อยู่ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี่ บรรยากาศในช่วงยามแลงพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นๆ เด้ นี่ ป๊าดโท้ คันถ้าเพิ่นสร้างสำเร็จนี่จะส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ คือจะอลังการขนาด เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นแลนด์มาร์คในการเที่ยวในยามแลงเนาะ จุดนี้คือที่สุดอยู่แล้วสำหรับการมาเฮ็ดกิจกรรมในยามแลงเด้พี่น้องเอ้ย เห็นดีมีตลาดกลางคืนอยู่นี่ โอ้ คนจะมานี่เบิดหลายที่สุดสำหรับในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้องเนาะ BaoM คิดแบบนี้เนาะ จะเหมาะที่สุดนี่ เพราะว่าเบื้องนี้มีจุดย่างบริเวณแคมน้ำเลยพี่น้อง และเบื้องนี้ก็เป็นตลาดเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ เพราะถ้าแม่นสำเร็จนี่จะส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับจุดเที่ยวในช่วงกลางคืนใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์เนาะพี่น้องเนาะ อนาคตถ้าเพิ่นเฮ็ดสำเร็จแล้วเนาะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงการจับจองพื้นที่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ขอบใจพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ พ้อกันใหม่ EP หน้า